I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
เบื่อไหมเวลาที่จะซื้อหรือขาย ไอ ดี ทีไรก็โดนโกงทุกที นี่เลยครับเพจแอดมินสั่ง เพ ที เอช ร้านเกมออนไลน์ มีทั้งรหัส RoV และ Free Fire สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อหรือดูภาพเพิ่มเติมทักแชทเพจได้เลยนะ รับประกันทุก ไอ ดี ให้ความช่วยเหลือครบวงจร เครดิตเยอะรีวิวมากมาย และก็ระวังคนแอบอ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าซื้อแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Best Ryouta ด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ทูเลนกันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ โอเคสำหรับไอเทมชิ้นที่สองนะครับผมผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะเลือกออกอยู่สามชิ้นนะครับ แล้วแต่เกมแล้วแต่ เกมที่ผมจะเล่นนะครับผม อย่างเกมนี้ที่ผมใช้เป็นอาโกนี่เนี่ยเพราะว่าผมต้องการเล่นเข้าออกเข้าออกแล้ว ทีมเขาเนี่ยค่อนข้างมีตัวที่พิวค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยต้องการอาโกนี่มาเพิ่มมาเพิ่มลด cooldown ให้ skill สองเนี่ยเราได้พิวขึ้นแล้วก็เพิ่มเกราะด้วยนะครับผมแล้วอาโกนี่เนี่ย passive ของมันเนี่ยคือมันจะทำการเผาเลือดตาม เอช พี ศัตรูนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะยังเผาไม่แรง แต่ถ้าช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยเผา hit hit หนึ่งเนี่ยร้อยร้อยกว่าถึงสองร้อยได้เลยนะครับผมมันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นนะครับสำหรับ Boomstick นะครับผม Boomstick เนี่ยเลือกออกในเกมที่แบบเป็นเกม gank นะครับผมเกมที่เพื่อน gank เยอะๆอะไรเงี้ยเวทป่าอะไรเงี้ยคือ Boomstick ค่อนข้างโหดนะครับเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เรามา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มันจะระเบิดด้วยนะครับเวลาคือเรา skill โดนฮีโร่เนี่ยคือ Boomstick เนี่ยมันก็จะระเบิด damage ด้วยนะครับมันเอามาไว้ combo กับพลังแฝง Holy Thunder นะครับผมสำหรับ Boomstick นะครับคือเลือดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรากระโดดเข้าไปแล้วเราก็กด ulti เนี่ยคือศัตรูสามารถตายได้เลยนะครับสำหรับ Boomstick นะครับผมสำหรับ Rare Blessing เนี่ยผมแนะนำว่าเกมนั้นต้องเป็นเกมโถมนะครับผมเกมที่เพื่อนเราต้องการโถมศัตรูแบบหนักๆได้ป้อมอะไรเงี้ยคือ Rare Blessing เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเพราะว่ามันให้เวทแวมไพร์มาด้วยนะครับมันก็คือการใช้ skill แล้วก็ได้เลือดคืนมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ลด cooldown มาด้วย skill สองเราก็จะพิวขึ้นนะครับ skill ก็จะใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจะให้เกราะไม่ใช่เกราะเออเกราะนั่นแหละทุกคนคือมันจะให้เกราะป้องกันมาด้วยนะครับตามพลังเวทของเราที่มีนะครับเป็นไอเทมที่ใช้โถมได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคก็สำหรับไอเทมก็ประมาณนี้เนาะแล้วเกมนี้ผมเลือกใช้เป็นพลังแฝง Alchemy นะครับพลังแฝงนี้คือมันดีกับ mage มากๆเลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ mage เนี่ยได้ของไวขึ้นแล้ว damage ของ mage เนี่ยมันจะมาเร็วขึ้น นะครับผมสำหรับ rune เนี่ยก็ Desolate Spirit Stain ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่นทูเลนใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมสำหรับใน patch เนี้ยคือ mage อ่ะผมจะชอบหยิบพลังแฝงใหม่มานะครับนั่นก็คือพลังแฝง Alchemy นะครับมันจะทำให้ mage เราเนี่ยรวยเร็วไวๆมากๆเลยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีของไวขึ้นนะครับแล้วก็เก่งไวขึ้นนั่นเองเนาะเวลาจ่าย damage ใน teamfight เนี่ยมันก็จะได้ damage ที่มากขึ้นนะครับเกม gank เนี่ยก็จะเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าของเร็วเนาะโอเคครับแก๊กดึงโดนนะครับผมยังไงดีเราก็ตีไปนะครับไม่มีอะไรมากทุกคน คือเราพยายามใช้พลังแฝงนะครับนั่นคือเอาไฟฟ้าไปตอดเขาประมาณนี้นะครับผมต่อให้เราจะเจ็บกลับมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรทุกคนแต่เราคุ้มนะครับเราได้เงินมายี่สิบห้าบาทเลยนะครับ โอเคจังหวะนี้แก๊กจะทำอะไรครับผมแก๊กดึงโดนนะครับผมโหผมน่าจะเดินไปว่ะ โหพลาดจัดจัด ผมจะเดินไปพร้อมแก๊กนะเราน่าจะแบบคอมเขาได้เสร็จเนี่ยแบบคือหมายถึงว่าใช้ skill สองเนี่ยข้ามเขาได้เนี่ยคือมันก็จะติด slow นะครับเขาก็จะเดินช้ามากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์กลาง ไอตีมี่กับนาคอสมาเราก็ต้องยอมก่อนนะทุกคนเราไม่อยากเจ็บตัวนะ เดี๋ยวผมรออาวีแล้วด้วยดีกว่าเขาจะได้แบบได้เงินเร็วๆนะครับเพราะว่านาคอสเนี่ยเขา boost เงินไปกับตีมี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยป่าเราเนี่ยก็ต้องได้แท็กกลางหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะจนกว่าป่าเขานะครับ เกมนี้คือผมเนี่ยต้องเล่นกับอาอีตัวเดียวเลยนะตัวอื่นเนี่ยผมเล่นด้วยไม่ได้นะครับเพราะว่าอาเลนเนี่ยอาเลนเนี่ยก็เป็นตัว late game นะครับมันก็ไม่ค่อยเก่งนะครับในช่วงต้นเกมนะครับส่วนลาวิลเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่ late มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามเล่นกับ อา อี นะครับผมเพราะว่า ต่อให้เราไปเล่นข้างบนเนี่ย คือมันก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการการ creep นะครับเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยสามารถการ creep ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะลงมาเล่นข้างล่างนะครับแต่ว่าเพื่อนเราโดนดักว่ะทุกคนโอ้โห โคตรจบ คือเขาไม่ได้ข้อมูลจากผมเลยแต่ว่าจบบนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบคือแต่เขาไม่ควรประมาทในการเดินลัดแม่น้ำนะครับผมการเดินลัดแม่น้ำแบบแล้วมันเป็น timing ที่ป่าจบแล้วอ่ะ คือต่อให้จะจบบนหรือจบล่างไม่ควรเดินลัดแม่น้ำนะเพราะว่าเดินลัดแม่น้ำเนี่ยยังไงก็อาจจะโดนป่าเข้าทำนะครับ เมื่อกี้นี้เขาเดินลัดเดินเส้นแม่น้ำนะทุกคนก็เลยต้องตายนะครับผมถ้าเกิดเดินอ้อมแบบคือไม่ตายหรอก คือการที่ carry เดินมาแท็กกลางเนี่ยมันข้อเสียตรงเนี้ยทุกคนมันจะคือมันจะตายกลางทางนะครับผมเพราะว่าเดินกลับกันไม่เป็นนะครับส่วนมากนะครับ แล้วมันเดินกลับยากได้ไงเพราะว่า wave wave ในตอนนี้คือ creep ในเลนในตอนนี้มันเดินเร็วขึ้นกว่า patch ก่อนๆเยอะเลยนะเพราะว่าเขาถูกปรับมาใหม่นะครับผม patch patch ก่อนนั้นเนี่ยประมาณสอง patch นะมันถูกปรับให้ creep เดินเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแท็กเลนเนี่ยมันเลยทำได้ยากมากขึ้นนะครับมันก็ต้องทำดีๆเดินกลับระวังหน่อยนะครับสำหรับเล่น carry แล้วแบบอยากจะมาเดินแท็กเลนนะครับผม โอเค ต้นเกมเนี่ยเราก็พยายามฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้า อาร์ อี เขายังไม่เล่นเนี่ยผมก็น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ทุกคน มันเป็นนาคอสด้วยแล้วตีมี่เดินคู่กับนาคอสตลอดนะครับเราก็พยายามเนี่ยแค่แบบต่อตอดเพราะว่าเพื่อจะใช้พลังแฝงเฉยๆนะครับผม นาคอสเดินตีมี่เนี่ยคือเราฆ่าไม่ได้แน่นอนนะครับอุ้ยเดินมาตรงนี้ยังไง ได้อยู่นะ ยาวๆไปทุกคน โอเคเสีย ulti แล้วนะครับผม เอาอีกต้อง ulti แล้วนะช็อตนี้เอาอีกเอาอีกเขาไม่ ulti ว่ะทุกคนโอ้โหแล้วตีมี่ชุบว่ะ โอ้โหช็อตนี้ผมแห้งดิเรียบร้อยน่าจะแห้งว่ะทุกคนโอ้มันตามด้วย skill หนึ่งมาหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมโอ้โห จี จี เลยวะ โอเคไม่ไปทุกคนเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับตีมี่เนี่ยมัน คือมันคือมันพานาคอสรวยว่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยโฟกัสทอนสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้ยแงกดูได้นะทุกคนเรามาโอเคไม่ทันนะทุกคน นาคอสเข้ามานะ skill เข้าไปดิมาดิมาดิผมแรงนะนาคอส รอเกิดหายนะโอ้โหตีมี่ว่ะทุกคนมันมันบังว่ะออยเข้าไปแล้วนะทุกคนยังไงออกได้ไหม ได้ใครหรือเปล่าเหมือนจะเหมือนจะได้ยากอยู่เหมือนจะได้ยากอยู่แก๊กบังได้ไหมไม่ได้นะครับผมเรียบร้อย โอ้โห ตีมี่อ่ะโอ้แต่ผมไม่มี ulti ว่ะผมอยากได้นาคอสมากๆเลย โอ้โหมันเหมือนจะดึงโดนแต่ก็ดึงไม่โดนนะครับผม ตีมี่มันเล่นว่ะ มาดิถ้าเล่นเนี่ยอุ้ยโอ้โห damage ไม่พอนาคอสตัวแข็งว่ะทุกคน ตีมี่โอเคเราแลก sup มานะครับผมได้อยู่ ผมจะเดินไปช่วยบนนะครับ เฮ้ยทอนหลุดเหรอหรือว่าอะไรอ่ะทอนหลุดก็เรียบร้อยเลย ตีมี่เกมเกมนี้คือเขาโฟกัสไปที่นาคอสมากเกินไปนะผมคิดว่าเดี๋ยวคือเดี๋ยวกลางเกมมันเนี่ยคือลาวิลเราจะเก่งกว่าทอนแน่นอนนะครับเพราะว่าทอนตายบ่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับผมตีมี่ไม่มา boost เงินให้ด้วยนะ คิดว่ากลางเกมไปเนี่ยทีมเราน่าจะไหวนะครับถ้าเกิด แล้วแล้วผมเนี่ยยังรวยกว่า mage เขาด้วยนะถ้าเกิดผมคงกลางเงินไว้เงี้ยคือเราน่าจะชนะนะครับถ้ากลางเกมเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคเราพยายามทรงๆเกมไว้ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็พยายามแบบฟาร์มอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าทำให้ตัวเองจนนะถ้าเกิดจนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอ fight กันจริงๆเนี่ยคือ mage เราจะไม่มี damage นะครับผมเราก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับเกมมันเกมคือเกมนี้มันเป็นเกมฟาร์มเนาะ ก็ฟาร์มไปก่อนทุกคนเพราะว่าทีมเราเนี่ยมันยังไม่ไหวไงต้นเกมอะ เอาอีกเราก็ไม่ได้รวยมากทุกคนโอเคแหละเราก็ตอดเพื่อจะเอาไอ้นี่นะครับผมเอาเอาพลังแฝงนะครับเพื่อจะใช้พลังแฝงนะ นาคอสเข้ามาทุกคน แก๊กน่าจะไม่รอดทุกคนนาคอสน่าจะโฟกัสผมนะโอเคเราโดดรอนะครับผม เรียบร้อยนะช็อตนี้ไม่มี skill ออกทุกคนอุ้ยอย่างนี้ได้นะผมได้ทอนอีกตัวนะครับผมสวยอุ้ยอย่างนี้คือคือคือได้หมดเลยนะช็อตเนี้ย ไปดิเอาอีกเรียบร้อยครับผม จี จี ช็อตนี้เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปกันกลางนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวปล่อยให้เอาอีกเขาดันบนไปนะครับ ห้าวเดินซอยนี้ก็เรียบร้อยดิเอาอีกมาครับผมยังไงตะคุบเข้าไปหนึ่งที ตามครับผม ulti เข้ามาไม่โดนใครนะครับผมโดนอันเลนไปนะอันเลนตีป้อมก่อนสวยเพื่อนโอ้โหโคตรงามอันเลนช็อตนี้ เรียบร้อยครับผม Thunderburst ปิดฉากไป เฮ้ยเกมไหลแล้วว่ะทุกคน คือตอนนี้คือโมเมนตัมเกมเปลี่ยนมาเป็นของเราแล้วนะ เพราะว่าเราได้บนไปด้วยนะครับผม แต่ว่าป้อมล่างเราก็แตกว่ะทุกคน มันก็แบบเหมือนแค่ได้ฟื้นนะ คือก็เหมือนแค่แบบ คือได้ฟื้นอ่ะ คือได้เงินฟื้นอ่ะประมาณเนี้ย โอเคก็ได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวผมใกล้จะได้เป็นตัดเลือดแล้วนะ เฮ้ยดึงโดนด้วยว่ะ โอ้โหแต่ตีมี่มาทุกคน นาคอสมาด้วยนะ นาคอสกับตีมี่มันเล่นด้วยกันตลอดเลยนะครับ มันคือ คือเหมือนว่ามันปล่อยทอนเหงาเลยนะ ถ้างี้ทอนนี่คือไม่น่าสู้อเลนได้อะตอนเนี้ย ทอนนี่ลำบากอยู่ทุกคน คือโดนใครก็ตายนะทอนอะผมว่าจังหวะนี้ มากลางทุกคนเนี่ย โดน skill หนึ่งผมไปแบบพันกว่าแล้วนะ พันกว่า เพราะว่าแบบติดเผาด้วยไง <laughs> โคตรเจ็บอะ ทอนวิ่งมาช็อตนี้ยังไง ลาวิวเรายิงว่ะทุกคน โอเค เรียบร้อยทอนน่าจะไม่รอดนะทุกคน ผมต้องเอาทอนก่อนอะเพื่อไหลนะครับผม เรียบร้อย แตกไปหนึ่งนะ อีกกี้ได้ไหม ได้ทุกคน เรียบร้อยครับผม ไปอีกหนึ่ง โอเค ตามด้วยไอ้หนุ่มคนนี้นะครับผม หนุ่มตีมี่ เรียบร้อยครับผม <laughs> triple kill ไปว่ะทุกคน ตีมี่ฝั่งเขาอะคือเล่นผิดนะ ถ้าเกิดเขาเล่นถูกอะผมคิดว่าเราน่าจะสู้ยากกว่านี้นะครับผม เขาไปเล่นโฟกัสที่นาคอสนะครับ เพราะว่านาคอสมันเป็นตัว speed อยู่แล้วนะ มันเป็นตัวแบบเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะ ตีมี่ไม่ควรไปเล่นด้วยนะครับผม โชคดีไปทุกคนที่ตีมี่เขาแบบเล่นไม่เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมหรือไม่ก็เขาอาจจะมาด้วยกันแหละทุกคนเขาก็แบบอาจจะเล่นแบบเอารวยนะ อันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าโอเคช็อตนี้เราบวกก่อนดีกว่า มา ulti แล้วคน ulti ไป เรียบร้อย เราคิดว่าป้อมกลางไม่ได้มั้ง เลือดเราน้อยกันด้วยนะทุกคน อาจจะต้องกลับบ้านก่อนละ ไป regen อะไรก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ มังกรเขาปล่อยบนมานะ เดี๋ยวเราไปรับนะครับ มันมีคนโดนกระสุนของลาวิวนะครับ คนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าใครนะครับ มันกระสุนลาวิวหายไปจาก minimap ไอ้หนุ่มคนนี้เราบังคับเขาใช้ตายเกิดได้นะครับผม โอเคใช้ตายเกิดด้วยนะ ไม่น่าจะรอด เรียบร้อยไหม ulti เข้าไป ถึงนะเหรอ เราต้องเคลียร์มังกรก่อนทุกคน มังกรมันยิงแรงนะเนี่ย โอเค ulti ผมยังมีอยู่นะครับ โอ้โห ต้องกลับก่อนนะ ผมมากันล่างไม่ทันว่ะ วินาคอสมันโลกเยอะอยู่นะ วิแต่ skill เขาน่าจะ cooldown ไวอะ ลองวัดดูไหม ถ้าเกิดเขามาเนี่ยผมอาจจะวัดได้นะ ถ้าแบบไม่โดนเยอะอะ หรือว่าเขาไปแล้ว อุ้ยเขายังอยู่อะทุกคน โอ้ชิบหายละ ulti ว่ะ โอ้โห ผมไม่น่า skill สองเข้าไปเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมยิง ulti แล้วผมกระโดดเข้าหญ้าใช่ปะแล้วเดี๋ยวพอ ulti ผมปล่อยเสร็จแล้วผมปล่อย skill หนึ่งเนี่ยเขาน่าจะตายแล้วนะครับผมหรือไม่ก็ตายตั้งแต่ ulti แล้วนะ ผมไม่คิดว่า damage ผมจะแรงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยแบบจะ skill สองเติม damage นะครับ แต่ว่าการที่ skill สองเข้าไปมันทำให้อยู่ในระยะตีของนาคอสนาคอสก็เลยตีเราทีเดียวตายเลยนะครับผม ค่อนข้างพลาดนะเมื่อกี้นี้ เราต้องรีบวิ่งมาเติมไฟเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนจะเล่นแล้ว โหเตมี่ก่อเกิดไปแล้วนะทุกคนสวยอยู่นะ อุ้ยแต่อาอีเข้าไปแล้วว่ะโอเคอาอีเขาออกได้นะ อุ้ยอาเลนเข้าต่ออุ้ยนาคอสล้วงจังหวะนี้โยนปะเนี่ยอุ้ยแต่เขาได้ carry นะแต่เขาตายอยู่ดี เรียบร้อย คือคือเขาไม่มีนาคอสแล้วเขาไม่มีตัวแบกแล้วนะใน fight เนี่ย damage ไม่มีแล้วนะ ไล่เลยทุกคนไล่ได้เล่นได้เล่นได้ ค่อยๆนะครับผมค่อยๆเล่นไป โอเค เราต้องเก็บ passive จาก creep นะครับผมเพื่อจะไปช็อตเขานะ เฮ้ยผมน่าจะได้วันวันเดอร์นะครับผมเหลือช็อตทีนึง แปะเรียบร้อยครับผม สวยอยู่นะ fight นี้ก็คือแลกสามสามนะครับผมก็ เราได้ป่าได้ carry แล้วก็ได้ offlane เข้ามานะครับ ส่วนเราเสีย off carry แล้วก็ support นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะ เพื่อนเราติ๊กให้เอา dark นะครับ แต่มันไม่ไหวนะทุกคนเราไม่มีดูดเลือดนะครับ คืออาวิเขาไม่ได้ออกของดูดเลือดอะ แล้วเลือดอาวิแค่แบบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะแต่โอ้โหถ้าเกิด stun โดนเรียบร้อย เมื่อกี้นี้ stun ไม่โดนนะครับผม มันตี dark ไม่ได้แล้วว่ะเพื่อน เพราะว่านาคอสเกิดแล้วนะ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องกลับไปรีไป reset กันก่อนนะ เพื่อนจะบวกแล้วว่ะทุกคนเราต้องรีบไปให้ทันเพื่อนนะครับ นาคอสเข้ามาหนึ่งทีครับผม นาคอสมันค่อนข้างที่จะแบบโชว์พิ้วอยู่นะ วิวันเดอร์นี่ก็เอาเรื่องอยู่ นี่นาคอสมันโชว์เยอะว่ะทุกคนนี่มันโดดเข้าโดดออกพิ้วจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้ ดึงเข้ามา ได้ใครมาหรือเปล่า ได้อีกกี้มาว่ะทุกคน นาคอสเข้ามาอีกแล้วว่ะทุกคน ตายป่ะนาคอส โอเคนาคอส ตายว่ะ โอ้โห โคตรงาม ลาวิวเรายิงโคตรแรงว่ะทุกคน มาดิ เอ้า จบได้แน่ช็อตเนี้ย คือเขาเหลือแค่คนเดียวอ่ะ ผมบอกเลยป้าทอนอ่ะ ถ้าเกิดแบบเข้าสู่ช่วง late game อะทอนมันจะ ไม่มี damage เพราะว่าคือมันจนกว่า carry เรานะ carry เราคือ damage มันมาไว กว่าทอนฝั่งเขาอ่ะ เนี่ยคือมันจะเล่นยากแล้วนะ เพราะว่าต้นเกมคือเตมี่เขาไปประคบประหงมที่นาคอสเยอะไปหน่อย เอาผมมาตี creep ไปหนึ่งทีตีขู่ครับผม มันจะจบเกมหมดทุกคนโหตึงอยู่นาน โอเคสำหรับแนวทางการเล่นตัวเลนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม